เอามาใช้กระเบื้องนี่
เฮือน
เจ้าไปหลักเอามาไปจักอันนี้เนาะนี่นี่เจ้าไปหลักมากในเฮือนหลังนี่ไปจักข่อยเบิ่งนี่สีเดียวกันเลยอีกนี่
เฮือนเบาค่อย
เบิ่งคักเลยเด้อนี่ฮะ
เฮือนเบาค่อย
เฮือนอาบ่าวบ่น่ะ
โดยมันเรือละหมู
เออ
นี่แหละ
แม่นอีหลีไปจักไปหลักเอานี่อีหลี
บ่
เอา
เบาให้
โอ
เฮือนอะไรค่อยเอามือเฮือนค่อย
้ เขาให้
ค่อยค่อยและมุงหันน่ะ
อืม ก็ดอกไปหลักมากเลยหันสะดอก
ว้าว <laughs> เราหูพอดีเราหายเนาะเราเห็น
คือเราพ้นพ้นตกแล้วพากัน
เพราะว่า ก็สิมุงไว้หั่นน่ะ
โดย
ย่านตัวนี้ถูกแดดถูกฝน
อืม
หลายปีแล้วดอก
โอ
มันดอก้มันเปื่อยแล้วเรา เสียคุณภาพ ต้องรักษาไว้เพิ่นว่าได้แล้วก็ต้องรักษาเพื่อสิได้บ่ง่าย
โดย
เพื่อได้ ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
แม่นคะแนนว่าเจาะเองนี่โห เนาะหาเงินเจาะเองนี่ก็
โดยบ่ง่าย
เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย บางคนนี่เฮ็ดเวียกเป็นเดือนสองเดือนเพื่อสิได้
เป็นหมื่น ว่าเป็นหมื่นเนาะ
บางคนนี่เป็นปีเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเพื่อสิได้เงินหมื่นพี่น้องเอ้ย
วันนี้ ต่อไปก็ไปตัด
อ้าวพี่น้องเนาะเปิดภาพมาบัดนี้ อ่าหลังจากที่ว่าฝนตกเมื่อวานนี้เบิดมื้อมื้อนี้อีกพี่น้องเนาะ หากระยุดพี่น้องเอ้ย อ่า ฝ่าลังพลพี่น้องเนาะ สวยงามเสมอเพิ่นว่า อ่าตอนนี้น้องชายกาอยู่ทาง บ้านทางเฮือนทางห้องน้องชายหลาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาทางพี่พี่น้องเอ้ยทีแรกว่าสิบ่ได้ขึ้นมา อ่าเพราะว่าฝนตกพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก็ตกแต่เช้าๆ อ่าเอา กับทักทายสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีปารุงแล้วก็ เอฟ ซี กันเบิดสุขสุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยสบายดีกันเบิดทุกคน อ่าเช้าวันจันทร์พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ว่าเช้าวันใดสวยแน่ละพี่น้องเอ้ย อ่าจนสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยเนาะ เอาพี่น้องก็ได้ขึ้นมาทางพี่ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หลังจากที่ว่าที่แรกว่าสิตั้งเสาก็บ่ได้ตั้งเงินน้องจ้อยกับพี่น้องเนาะ เออทางพ่อแก้วเพิ่นก็บ่มีแนวเฮ็ดบ่แชทหาน้องสายหลาเพิ่นว่า ช่วงนี้คือสิเวียกบ่หลายเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเฮือนน้องจ้อยให้แหละพี่น้องเอ้ย ย่อขึ้นแล้วก็ก่อก่อแอวเทคานแต่ว่ามัน ผิดพลาดที่ว่าฝนตกเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ อ่า เอ้ยพี่น้องเอ้ยวานนี้ก็ม้างเฮือนก็ไหม้ตำหน้าตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะม้างก็พอ เสียโฉมหมดเลยพี่น้องเอ้ย เสียหล่อหมดเลยโอ้ยว่ะ บัดไปพี่น้องเอ้ยตำแกะวันปั๊บโลดเฮ้อว่ะ เป็นยังเบิ่งแว่นพอเลือดสาดออกพี่น้องเอ้ย เออวานนี้ก็เฮ็ดเวียก ซอยพ่อก็จักรับตอนใดพี่น้องเนาะผู้ดีฝนตกเข้าไปนอนเล่นโทรศัพท์ ตัดคลิปพอรับเมื่อวานจนหกโมงพี่น้องเอ้ยเข้าไป ว่าสินอนเล่นซื้อพักผ่อนพี่น้องเนาะประมาณสามโมงสี่โมงแหละเข้าไปพอรับตื่นมาพอดีแม่ปลุกกินข้าววานนี่พี่น้องเนาะ อ้าวว่ะ ค่ำเลยอันนี้เนาะ <laughs> เออทีแรกว่าก็สิบ่ได้ขึ้นมาทางพี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนมันก็ตกได้มื้อเช้านี่พี่น้องหากะเช้าน้องไซก็ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย อยากว่าสิอยู่ซอยพ่อม้างเฮือนมื้อนี้ก็เพิ่นก็ม้างยังบ่แล้วซ้ำเพิ่นเนาะยังบ่แล้วเพิ่นสิเฮ็ดอ่าแอ้มนะพี่น้องเนาะแอ้มให้มันแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย เออมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดกับแม่บ่ได้เปิดร้านซ้ำมื้อนี้พี่น้องเนาะพักสองมื้อนี้เลย เอาพี่น้องเดี๋ยววันนี้พาพี่น้องเขาไปเบิ่งชมทางพ่อแก้วกับน้องจ้อยน้องหลานเนาะอยู่กันสามพ่อเลาะสามพ่อลูกมื้อนี้เนาะ <laughs> เขาก็บ่อยากขอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อเดียวก็เว้าบ่ขอดแล้วบัดนี้เสร็จโลดเว้าก็ถึกๆอ่าลงๆลืมๆบัดนี้พี่น้องเนาะ <laughs> เอากันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ บายพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นพากันตอกไปจังปอกๆแป๊กๆอยู่พี่น้องเนาะ อ่าเด้อ ผ่านก็บ่ได้ขึ้นมาเบิดมื้อเลยพี่น้องเนาะมีแต่เห็น เห็นแต่ทางเข้าบาเวียงบ่กับทีมงานเพิ่นขึ้นมาพี่น้องวานนี้เนาะ อ่าเด้อขนาดฝนตกนี่สภาพรถนี่บ่เป็นตาเอาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าบ่ได้สู่ขี่ไปใช้ได้วานนี่ก็ยังเปื้อน เปื้อนแล้วก็ล้างล้างแล้วก็เปื้อนอ่าน้องศิลา
โดยสบายดี
ไปดีเด้อ เออ
เอ้ยสั่งได้โทรศัพท์ก่อน
เออ เอ้ย ยังอันนี้เฮ็ดอัน เฮ็ดเฮือนน้อยให้น้องศิลาบ่นี่เนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนให้น้องศิลา ไผเห็นเสื้อสีฟ้าๆนี่ซะเนาะ เอ้าเห็นแต่หลังก็ยังกันหล่อแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อสตูดิโออีกเสือมันกะ โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีน้องจ้อยเด้อ
โดยสบายดี
โดย
สบายดี
ยังจะท่วงเขายังก็กินนี่ ตอนเราขี่รถมาฮะ
เออ คือใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่
ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า โอ้ท่วงว่าเขาใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
ดีใจบ่
ฮะ
ดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะสิบ่ได้เป็นเด็กน้อยแล้วบัดนี้
เออ เดี๋ยวอกใจ
เออ
แต่ว่าคอยทุกคนเห็นยังนี่
หึเฮ็ดเฮือน
น้อยบ่
อ่าเฮ็ดเฮือนให้น้องหลาบ่แม่นบ่
กอกน้ำแอมกอกน้ำเลย
โอ้ก็ได้ว่าเฮ็ดเฮือนซะดอก เฮ็ดหัวเฮ็ดหัวให้น้ำ
โดย
อืม
ยันยัน กอกมันดอก
อืมโดย ดีแล้วเนาะมันจัง ใส่ได้หลายปีเนาะมันจังทน
ยกขึ้นอีกเนาะมันวิด
อ่าเป็นยังไง
ไปตัดเป็น
พากันเฮ็ดแต่เช้าหัวนี่
ก็บ่เช้าได้ ตอน ตอนจะโทรหาแหละ
เอ่อหาก็เฮ็ดวังโทรหานี้
ได้
โอ้
โอเค
ตัดมือกับเข่าอยู่บ่นี่
ลองเบิ่ง
เข่าบ่ตัดได้แต่
กินข้าวขึ้น
ตัดได้แต่ไม้บ่
แอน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 
เช็ด
เอาไปก็จะครับ
อืม
เสียไฟ เซียนตัดนี่นะ
อืม อืม
ใช่ป่ะ
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ ใช่ลีนบ่
โมใส่อะไร
โอ้ โอ้ ใส่น้ำมันพร้อมบ่
เออสองที
อ๋อ แก้วใส่น้ำมันรถจักรพร้อม
บ่ สองที
แก้วบอกกินทางไฟฟ้ากินทางน้ำมันตายแล้วเนาะ
เล่นไม่กลัวจัก
จะใส่ใช้ไฟฟ้า อืมสิแล้วอะไรพี่น้องเนาะ เอามาใช้กระเบื้องนี่ เจ้าไปหลักเอามาไปจักอันนี้เนาะนี่เจ้าไปหลักมั่งในเฮือนหลังนี่ไปจักไปเบิ่งนี่สีเดียวกันเลยอีกนี่ เบิ่งคักเลยเด้อนี่ฮะ
เบาค่อย
เฮือนน้าบ่าวบ่น่ะ
โดยเรือละหมู
แม่นอีหลีไปจักไปหลักเอานี่อีหลี
บ่
เอา
เบาให้
โอ้
เอามือเฮือน
เขาให้
ค่อยและมุงหันน่ะ
อืม ก็ดอกไปหลักมากเลยหันสะดอก
เราหูพอดีเราหายเนาะเรา
คือเราพ้นพ้นตกแล้วพากัน คนก็นอนเบิดแต่ชุเจ้ามาหลักมากเอาสะดอก
เราเห็นงานอยู่ไทย
เออเพิ่นขึ้นโค้งไว้ซื่อ
โดย
ของน้องจ้อยก็เฮ็ดบ่นี่
เฮ็ด
อืม
ก็ไปไปหาเก็บสังสีอยู่เฮือน
น้องจ้อยเลยใส่สังกะสีเอา
หน่อย
โอ้
คือเบิ่งอยู่เรือแผ่นเดียว
กระเบื้องเท่านี้ละกระเบื้อง
โอ้สักจักแผ่นนี่สามารถใส่ได้นี่
สาม
สามแผ่น
ไม้สองแผ่นก็แล้วของน้องจ้อย
มีบ่
บ่มีแล้วเนาะมีแต่ซื้อหั่นแหละ <laughs> แพงบ่ไปซื้อเอานี่
บ่ฮู้
จักแผ่นเท่าไหร่เนาะฮ้อยว่าแผ่นละร้อย
ครับ
ร้อยกว่า
ขึ้นแล้วร้อยกว่า
โอ้แผ่นหนึ่งนี่ได้
หน่อย
โอ้
แพงเติบ
ต่อไปพัด
ชาวไป
เว้าไปสาวไปพัน
ร้อยกว่ามันที่ชาวไปพันเนาะ
อ่ามันเกือบแสนเลย
หาหกสิบพันแหละ
กว่าแล้วเนาะขนาดร้อยกว่าร้อยหนึ่งกับเจ็ดสิบ โดย ร้อยกว่าก็สองแสนหนึ่งก็ใช่เอาร้อยกว่า
แสนหนึ่งแล้ว ร้อยกว่า
อืม
จะกว่าเท่าไหรเนาะ
โอ้
แน่
เรื่องหอนว่าแผ่นละแสน
ตัดบ่ ตัดอีก
เอา
ใส่อีกเทใส่แล้วตัดเจ้าอีกก่อน
แล้วเบิดก่อน
อืม
แค่ตัดบัดเดียวเลยเนาะอ่ะน้องจ้อยตัดเอาเบิ่งดู เป็นอยู่บ่
อืม
มีแต่ว่าบ่เป็นเนาะมัน บ่เป็นแล้วบ่เฮ็ดจักเทื่อเนาะ
ข่อยบ่อยากกล้าให้จับพุ่นแหละ อืม
บ่จะว่าถึงแล้วเนาะ
อื
<laughs>
ม
แต่มันช่วยตัดบ่จะว่าถึงเลย
อืม
ยันนั่นมันเต้นนิดหนึ่งจักว่าถิ่มฮอดจักจักเนาะ
นั่นแหละยังว่า อันยานเครื่องจับสวรรค์จอตรึ้นเลยป้าเอาสวรรค์
เออ
ยังดังตรึ้นเลยยังถิ่มเลย
อย่ามันดองดองคือแข่งเรา
<laughs> ใครอยู่ถือแข่งเนาะ พอแห้งอีกเนาะจังหน่อย นี่สิได้อะไรพี่น้องเอ้ย
ร้อยคราวเดียวนี่
นั่นดีพอเลย
เอาเลย
นี่ก็ต่อแค่นี้แล้วเนาะ
เออบ่มีหยังเข่าดอก
ที่วัดจะเข้าบ่ได้หรอกครับ
อ่าแมงวันก็เข้าบ่ได้ซำนี้ฮะ
ร้อย
กินน้ำเลย
อืม
อาจารย์ก็แบ้เขา
มาน้ำใช่เลย
แบกเข้าก็สิมันสิเฮ็ดหยัง
เขานอน
ตัดกระบะ คราวเดียว อืม
พอแล้วเนาะ เนี่ย แล้วแล้ว
อืม
เปลี่ยน
ได้เรียบร้อย
ไปอีกบ่
ยังใส่อีกอยู่ อีกข้าวหนึ่ง
เครื่องห้องเครื่องเครื่องเครื่อง
ฮะ
เครื่องห้อง เครื่องห้อง
อืม
ยันเบ้เขา
ว่าแล้วกบมะขามเพิ่นเนาะมาละหลอนมาเลยแบกกิน
อืม กุ้มมะขามบ่นะ
โดย หลอนมาเลย
เออซื้อเอาบ่
เออเสียว
ต้นละแช่แรกค่ะ
เนาะ เช้าพัน
เป็นมะขามหวาน
อืม พอดีแล้วเนาะเผื่อน้องจ้อยน้องหลาได้ลูกพอดีได้กิน
มาทันได้เนาะ
<laughs>
เอาปีก็ได้กินแล้ว
อืมน่าแล้วจังหน่อยน้องจ้อยก็เอาเมียแล้วนี่ จ้อยน้องหลาเมียก็
เอาเอาไฟน้องจอย
ฮะ
เอากับไผ
จักแล้วเนาะ
น้องนุ่นบ่
<laughs> น้องนุ่นอีกแหละ
น้องนุ่นอีกแหละ
น้องนุ่นอีกแล้ว
บอกว่านั่นยังน้องนุ่นน้องนุ่นอีกเลยเนาะ
เออ
ไหวแล้วน้องนุ่นเนาะ
จังหน่อย เอฟ ซี ห้าอีกได้เนาะ
บ่เอาแล้วน้องนุ่นนะ ให้น้องใช่ซะเอาน้องนุ่น
<laughs> โอ้ยน้องจ้อยสิหายแล้วฮือแล้ววะ
เออเช้าไปได้
ของคอยเหรอ
บ่มาตรฐานบ่บัดนี้
ฮะ
กันกันขโมยได้บ่
กันขโมย
โดย
กันขโมยบ่ได้แล้วกันขโมยเนาะ กันกันโจรเลยได้อยู่ ต้องเฮ็ดอันติดวงกล้องใส่พร้อมบัดนี้
โดย
ติดกล้องใส่หัน
เวลาคนมามั่งเห็นเลย
เออเวลาคนมาว่างเขาก็ห้องใส่
เพราะว่า ก็สิมุ่งไว้หั่นน่ะ
โดย
ย่านตัวนี้ถูกแดดถูกฝน
อืม
หลายปีแล้วดอก
โอ
มันดอก้มันเปื่อยแล้วเรา เสียคุณภาพ ต้องรักษาไว้เพิ่นพอได้แล้วก็ต้องรักษาเพื่อสิได้บ่ง่าย
โดย
เพื่อได้ ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
แม่นคะแนนว่าเจาะเองนี่โอ้โห เนาะหาเงินเจาะเองนี่ก็
โดยบ่ง่าย
เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
เป็น
บางเทื่อบางคนนี่เฮ็ดเวียกเป็นเดือนสองเดือนเพื่อสิได้
เป็นหมื่น ว่าเป็นหมื่นเนาะ
บางคนนี่เป็นปีเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเพื่อสิได้เงินหมื่นพี่น้องเอ้ย
วันนี้ ต่อไปก็ไปตัดเสาเห็ดของนกย่อยต่อ
โดย
ของน้องหลาพบพบเป็นแต่สำนี้
อ่า ถือว่าสำแล้วสำนี้ก็คักแล้วเนาะ
แล้ว
อ่า แต่ว่า
แบกเข้าได้แล้วฉัน มันกันฝนเนาะมันกันแบก
กันแดดกันฝน
กันกันเด็ดกันผล ทุก
คันกันขี้หลักนี่บ่เว้าก็ได้กันขี้หลัก
ตัว
สำนีก็ดึงออก
เลย อืม
<laughs> บ่อยู่สำนี่หาติ้งเขาทำบัตรเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะคะแนนว่าอันพวกอันนั้นนะ
บ่บ่ฮัก เล็กสเลงเขางัด ไปเลย
<laughs>
กระเบื้อง
คันว่าพวกคะแนนว่ากันโจรเหตุกันโจรน่ะบ่มีหยังอยู่เนาะ
กระเบื้อง
คันว่าเรื่องกันโจรนี่
อยู่ไปแล้ว
คนแนว
พอเฮือนเฮือนใส่กระแจก็ยังเข้าได้
เออ
กระเบื้องนี่ก็เขาทุบบ่เดียวหมุนเลย
<laughs>
<laughs>
กันมันแดดกันลมพี่น้องเนาะ
เพราะว่า
บ่แน่เราเฮ็ดกันคนดอก
เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดกันไว้เพราะว่าเฮ็ดถ้าคนมาเฮาก็ให้เอาอย่างหน่อยหนึง
โดย
ใครก็เฮาบ่บ่เฮ็ด
อืมบางเทื่อเผื่อมันกำลังม้างครับบ่ขี่รถมาเนาะพอเห็น
เลย อันนี้มาดึงขึ้นรถบ่ได้
เออ ดึงขึ้นบนคาหลังคาติ
มันต้องได้เลิกทุกอย่าง
<laughs> เออ
ก่อนจะเข้าได้ก็ต้องมาตัวนี้อีก
โดย
มาตัวนี้เลิกกระเบื้องอีก
อืม
ใส่เวลาหลายหลายนาทีเติบ
อืม
พอดีคนเห็นพอดี
สองวิและขวานฟาดเอาฟาดเอา
ไปพอแล้วก็ไปหมดแล้ว
แล้วแล้วบ่บัดนี้
ไปเพื่อนน้องจ้อย
อะไรก็ไป
ผู้ใส่ไฟน้องจ้อย
อืม แล้วเรียบร้อยเพียงเนาะเอา
ไปใส่ไฟไป
อะไรก็ไป ไปต่อ
อืมนี่
ไปตัดเสาคนขั้วเสาอยู่พุ่น
เบื้องเพิ่นนี่เนาะ
ตัดอันนั้นด้วยละ
เป็นดีคักนี่เนาะ
สังสีก็
เฮ็ดน้อยบ่ใหญ่
เจ้าเมื่อเอาเลยตัดไฟตัดเสาแล้วเมื่อเอาสังสี
พอดีงามสำนี้พี่น้อง ใส่เอ็น ตะปูตอกเลยอันนี้ อืมพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะ ไว้ ทางเฮือนน้องหลาได้สาใช่ว่าเพิ่นเสียดินขาวยังบ่ได้ขาวบ่พ่อแก้ว
ยังเพราะว่าฝนตกเพิ่นก็เลยหยุดงานยาวเลย
เออทางรถจกเพิ่นก็
เลย
บ่ได้จก
ฝนตกผมก็ต้องพักผ่อน
อืม
โอ้โหมันสิมาแห้งมาข่อยมาซั่นไหน เราทางต้นแดดพุ่นละ
ถ้าแดดอีกจัก สองสาม มื้อเนาะพังไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามตามข่าวกับเพิ่นว่าด้านเบิดเดือนนี้พ้นน่ะเนาะ
เลย โอ้
ตามที่เบิ่งข่าวหั่นนะ
ใกล้ๆหมดแล้วที่เดือนนี้ก็
เออนี่ก็ยี่สิบแปดแหละยังอีก
เก้า
สามสี่มื้อฮอดสามสิบเอ็ด
เออหมดแล้วจ้ะ
ยังอีกสี่มื้อซะเอา
อืม
ฮอดที่หนึ่ง
มีเก้าแปดเนาะ
โดย
เก้าเก้า
สามมื้อสี่มื้อพี่น้องเอ้ย อ่า วันที่หนึ่ง กำลังเมียนอุป
เลือกไป
เมียนอุปกรณ์ไปพุ่นได้บาทนี่พี่น้องเนาะ ไปห้องจ้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่
เอาใจง่ายอยู่เด้
ให้ไอ้ไปใช้เบ้ให้
หืม แบกหยังแบกหัวนี่ โอ้ยจิบจ้อย ข่อยบ่ได้ยากแบกใช่อัน โยนไปบาทเดียวก็ฮอดซำนี่ฮะ
นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้
<laughs> โอ้เป็นหยังนี่คือเป็นลายคือเสือแท้ มาอีสังอันนี้เนาะ โอ้ ลายคือลายเสืออีหลี
ไม่
<laughs> จะว่าเอาไปตีเสือไปจักอันนี้
สเก็ตไลน์
สเก็ตลายเสือ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเออ อืมเถอะ แห่ก็เบิดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็แนวเทคานพอดีเบิดพี่น้องเอ้ย อืม นี่พี่น้องนี่ ถ้าแต่เอาดินเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นมาอัปเดตทางบ้านทางเรือนของ อ่าทางพ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ช่วงนี้ก็เวียกบ่หลายเพิ่นว่ามีแต่ คือมื้อนี้เพิ่นก็คือสิเฮ็ดแต่ อ่าหยังเพิ่นเอิ้น มุง มุงไดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามุงไดไว้ ทางพ่อลูกเพิ่นหากะแล้วแต่ของน้องหลาพี่น้องเอ้ย เหลือของน้องจ้อยบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าติดตามรับชมกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อเพียงเด้อฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบิ่งแล้วก็ข่าวโฆษณาน้องตุไซแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยเด้อหากว่าวาจาใดที่น้องตุไซเว้าไปมัน อ่ารุนแรงก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องตุไซแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นเห็นมาว่าช่วงนี้โฆษณาเข้า อ่าหลายแล้วก็ยาวเพิ่นว่าเอาจั่งใดก็ฝากพี่น้องเบิ่งให้น้องตุไซแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคันว่ามีโฆษณาขึ้นก็ดีพี่น้องเนาะอ่าสำหรับน้องตุไซนี่ดีพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าผู้เบิ่งเพิ่นก็ อดทนแหน่แหละเนาะเพื่อให้น้องไซมีรายได้นำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโอเคพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่คอยเป็นกำลังใจให้น้องตุไซมาตลอดเนาะ โดยขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ อ่าพรใดที่ประเสริฐขอให้เกิดแก่ เอฟ ซี ของน้องตุไซที่เข้ามาเบิ่งเบิดทุกคนเด้อ สบายดีสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย